เฮ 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 สุวรรณหงส์ชะ ทรงผู้ห้อยชะ งามชดช้อยลอยลังเออสิงเออ ห้าให้ เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาเออชม เฮ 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 เรือชัยชะ ไวว่องวิ่งชะ รวดเร็วจริงยิ่งยาเออรมเออ ห้าให้ เสียงเศร้าเราระดม หงส์ท้ายเยินเดินคู่กัน เฮ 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 เฮ